อาร์เซนอลปะทะเชลซีวันนี้ ลอนดอนจะเป็นสีอะไร และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับท็อตแนมฮอสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกเกมล่าสุดเสมอกันมาทั้งคู่ วันนี้พวกเขาจะกลับมาคว้า 3 แต้มได้หรือไม่คลิปนี้ ผมจะชวนทุกคนไปวิเคราะห์กันครับ ก่อนอื่นใครไม่รู้คลิปนี้ชอบกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มของภามอยากคุยที่คุณเห็นด้านล่างนี้นะครับโดยเฉพาะ YouTube เนี่ยติดตามกันเยอะๆนะและหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าขนมหรือเครื่องดื่มอะไรก็ตามที่อยากให้ช่วยโปรโมทก็สามารถมาเป็นสปอนเซอร์ช่องได้ตามที่ผมแนบไว้ด้านล่างนี้เช่นกันนะครับนี่เป็นไลน์ส่วนตัวเลยนะทักมาโดยตรงได้เลยครับอ่ะโอเคเข้าเรื่องครับ ขอเริ่มที่คู่ลอนดอนดาร์บี้คู่รองก่อนแล้วกันนะครับฟูลแลมเปิดบ้านเจอท็อตแนมฮอสเปอร์ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ถือว่าหนักสำหรับสเปอร์นะกับการเยือนฟูลแลมเนี่ยแต่เอาจริงๆฟูลแลมเองก็ไม่ได้สม่ำเสมอมากนะครับล่าสุด 6 นัดก็ชนะ 3 แพ้ 3 นะครับส่วนสเปอร์เนี่ยนัดล่าสุดในยูโรปาลีกกลับมาชนะได้และที่สำคัญคือโมเมนตัมดีมากๆครับนอกจากกลับมาชนะได้แล้วก็เข้ารอบต่อไปได้แล้วเนี่ยพวกเขายังได้ผู้เล่นสำคัญสำคัญหลายคนกลับมาโดยเฉพาะเซนเตอร์อย่างโรเมโรแล้วก็ฟันเดอร์เฟนเนี่ยสำคัญมากนะจากวิคาริโออีก แล้วก็เกมรุกที่ยังมีซองฮึมมินนะครับจอห์นสันที่กลับมาแล้วก็โซรังกี้ที่กลับมาด้วยวันนี้ผมเชื่อว่าพวกเขาจะพร้อมพอสมควรครับแต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องของ พละกำลังเนาะที่ยังเป็นรองฟูลแลมผมมองว่าคู่นี้สนุกนะแล้วก็น่าจะยิงกันเยอะสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าวันนี้ฟูลแลมเองก็คงไม่คาบ้านนะครับผมมองฟูลแลมเสมอเป็นอย่างน้อยสกอร์คือเสมอ 1-1 หรือ 2-2 หรือไม่ก็ฟูลแลมชนะ 2-1 ครับทีนี้ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเยือนเลสเตอร์ซิตี้ครับเมื่อกี้ลืมอัปเดตตารางคะแนนของสเปอร์นะสเปอร์ตอนนี้อยู่อันดับ 13 ของตารางนะครับมี 34 แต้มเท่ากับเอเวอร์ตันอันดับ 14 แมนยูอันดับ 15 แล้วก็เวสต์แฮมอันดับ 16 4 ทีมนี้มีคะแนนเท่ากันครับฉะนั้นถ้าวันนี้มีทีมใดทีมหนึ่งเสมอหรือแพ้และอีกทีมชนะเนี่ยคนทีมนั้นจะอยู่อันดับที่ 13 แทนนะครับถ้าเป็นสเปอร์เสมอแมนยูชนะแมนยูก็จะขึ้นที่ 13 ถ้าสเปอร์ชนะแมนยูชนะสเปอร์ก็จะยังคงอยู่ 13 ต่อทีนี้ถามว่าแมนยูเนี่ย จะมีโอกาสที่จะแซงสเปอร์ได้ไหมอันนี้สเปอร์ชนะไม่ชนะว่ากันอีกทีนะแต่แมนยูเนี่ยวันนี้ผมมองว่าเป็นโอกาสดีครับเพราะโมเมนตัมกำลังดีนะครับต่อให้ผู้เล่นจะมีที่ยังไม่พร้อมไม่ว่าจะเป็นพวกในตำแหน่งเซนเตอร์อย่างพวกลิซันโดรแม็กไกวหรือพวก อามาเดียโลอูกาเต้อาจจะยังไม่พร้อมแต่ผู้เล่นที่พร้อมวันนี้ก็อยู่ในจุดที่ฟอร์มกำลังดีนะครับโมเมนตัมดีมาก ไม่ว่าจะเป็นโจชัวเซิร์กซีเนี่ยโอ้โหฟอร์มดีนะลาสมุทไฮลุนก็ดูมีประโยชน์มากขึ้นนะครับมาสรวีต่อให้เป็นช่วงถือศีลก็ฟอร์มดีนะครับเฮเว่นเองก็ฟอร์มดีบรูโน่ไม่ต้องพูดถึงครับนัดล่าสุดแฮตทริกมาเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสดีที่แมนยูจะชนะเลสเตอร์นะเพราะฤดูกาลนี้เจอกันมา 3 นัดจาก 3 รายการนะครับแมนยูชนะได้หมดนะมีในยุคของรุดฟานนิสรอยชนะสบายๆนะครับแต่ในยุคของอโมริมเนี่ยเหนื่อยหน่อยนะกว่าจะชนะได้ก็มีลูกดราม่านะครับทีนี้ผมพาไปดู 11 ตัวจริงของแมนยูที่คาดว่าจะได้ลงกันครับประตูก็คงเป็นโอนาน่าคนเดิมคนดีคนเดิมนะครับเซนเตอร์ 3 คนครับเดลิกนะครับยืนคู่กับเฮเว่นและก็ลินเดเลิฟนะครับ วินแบ็กฝั่งซ้ายวันนี้ดอกูยังลงไม่ได้นะครับเป็นการติดโทษแบนนัดสุดท้ายก็จะเป็นดาโลนะครับขวาเป็นมาสรุยนะครับมิดฟิลด์2ตัวนะครับน่าจะเป็น ยังคงเป็นคาเซมิโร่กับบรูโน่ แฟร์นันเดสแต่ก็ลุ้นให้เป็นอูกาเต้อาจจะมีชื่อเป็นสำรองก่อนนะครับตัวบนเป็นโจชัวเซอร์ซีกับกานาโชแล้วก็หน้าเป้าเป็นลาสมุทฮอยลุนครับผมมองว่าด้วยมาตรฐานของเลสเตอร์ที่ช่วงหลังเนี่ยแพ้รวดไม่พอยิงใครไม่เป็นด้วยนะครับวันนี้ก็อาจจะยิงแมนยูได้มั้งนะครับแต่ผมก็มองว่าด้วยเกมรับที่ค่อนข้างแย่ของพวกเขาและความมั่นใจของนักเตะแมนยูหลายคนตอนนี้ผมเชื่อว่าแมนยูจะชนะได้ในวันนี้แบบขาดด้วยผมเชื่อว่าจะชนะได้2ประตูขึ้นไปด้วยซ้ำนะครับผมมองว่าปิดประตูเสมอหรือปิดประตูแพ้สำหรับแมนยูวันนี้นะผมค่อนข้างมั่นใจนะครับ ทีนี้ไปที่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำวันนี้สำหรับพรีเมียร์ลีกนะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอเชลซี อาร์เซนอลนะผมว่าพวกเขาลงสนามไปด้วยความคิดที่ว่าผมไม่รู้ว่าพวกเขายังหวังอยู่ไหมนะแต่ผมเชื่อว่าพวกเขาเองก็คงจะรู้ตัวแหละว่า10นัดที่ยังเหลือเนี่ยกับแต้มที่ตามลิเวอร์พูลด้วยมาตรฐานของตัวเองและมาตรฐานของลิเวอร์พูลผมเชื่อว่าพวกเขารู้ตัวแล้วแหละครับว่าพรีเมียร์ลีกมันจบสำหรับพวกเขาแล้วตอนนี้ที่ยังต้องทำคือรักษาอันดับให้ดีที่สุดและที่สำคัญนะครับวันนี้หน้าที่ของอาร์เซนอลไม่ใช่แค่รักษาอันดับ2นะถ้าพวกเขาชนะเชลซีก็ทำให้โอกาสติด top 4หรือ top 5ของเชลซีลดลงด้วยลองคิดดูนะครับถ้าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เชลซีไม่ได้ไปบอลยุโรปพวกเขาคงสะใจน่าดูสำหรับแฟนบอลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อาร์เซนอลเองต้องเน้นเต็มที่อยู่แล้วครับในขณะที่เชลซีเอง ก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อตัวเองครับวันนี้พวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะเมื่อคืนนี้ซิตี้ก็แพ้นะครับส่วนซิตี้เสมอส่วนนิวคาสเซิลก็ไม่มีแข่งนะครับส่วน นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ทิ้งไปไกลแล้วฉะนั้นเนี่ยเชลซีวันนี้ก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้มี1แต้มเป็นอย่างน้อยหรือถ้าได้3แต้มก็จะดีมากฉะนั้นวันนี้เดือดแน่นอนครับผมพาไปดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงของทั้ง2ทีมนะอาร์เซนอลวันนี้นะครับประตูก็ยังคงเป็นรายานะครับเซนเตอร์ซาลิบายืนคู่กับมากันเยสไซส์คิวรี่ขวาเป็นทิมเบอร์นะมิดฟิลด์3คนครับโอเดกาปาเตดิเคนไรท์ตัวรุกเป็นอีวานิลี่นะครับ ท็อกซาแล้วก็เมริโนส่วนเชลซีครับ ซันเชสเป็นผู้รักษาประตูนะครับโควิลกับโตซินเป็นเซนเตอร์นะครับคูคูริยาซ้ายโฟฟาน่าขวาไคเซโดกับเอนโซเฟรนเดสเป็นมิดฟิลด์นะครับตัวซ้ายตัวรุกฝั่งซ้ายเป็นเอ็นคุนคูฝั่งขวาเป็นซันโชหน้าต่ำเป็นโคพาเมอร์แล้วก็หน้าเป้าเป็น เปโดเนโตต่อไปนะผมเชื่อว่าวันนี้รูปเกมสนุกนะครับ อาร์เซนอลเขาไม่รับอยู่แล้วเชลซีเองผมก็ว่าพวกเขารับไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะครับคือถ้าเชลซีไปเพื่อรับเชื่อผมเหอะเละนะครับบางคนอาจจะคิดว่าอาร์เซนอลไม่มีกองหน้าใช่ครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเชลซีไม่เน้นแบบรัดกุมก็อาจจะโดนหรือถ้าไปเปิดก็โดนอยู่ดีคือที่ผมพูดอย่างเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่า1เชลซีพักมาน้อยกว่าแม้โคพาเมอร์จะได้ลงแค่ครึ่งหลังนะครับ2คือเกมรุกของเชลซีตอนนี้ผมรู้สึกว่ามีปัญหามันไม่ได้มีปัญหาแค่อาร์เซนอลน่ะแต่ เกมรับอาร์เซนอลผมรู้สึกว่าสำหรับผมนะต่อให้นัดล่าสุดกับPSV ไอนด์โฮเฟนพวกเขาอาจจะเสียมา2ประตูแต่ผมรู้สึกว่าถ้า ไปวัดกันจริงๆอ่ะอาร์เซนอลได้เปรียบว่ะและผมเชื่อวันนี้ อาร์เซนอลจะเป็นทีมชนะด้วยนะครับอาจจะไม่ขาดนะครับอาจจะยิงกันเยอะนะอาจจะ 2-1 2-2 3-2 อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายผมมองว่าวันนี้โอกาสที่เชลซีจะมีแต้มค่อนข้างน้อยครับคือก็เอาใจช่วยเชลซีนะแต่ว่าถ้าให้ผมวิเคราะห์ตามเชิงด้วยความที่พักมาเยอะกว่าความมั่นใจดีกว่าแล้วก็โฟกัสกับการทำอันดับได้ดีได้เต็มที่ในนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็จี้มาแล้วผมเชื่อวันนี้อาร์เซนอลจะได้3แต้มครับหรือยังแย่สุดอาร์เซนอลปิดประตูแพ้ได้เลยครับก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะ